เฮาก็เอาไก่ออกไว้ให้มันเย็นก่อน ลงไปเลยบัดเนี่ย งา ลงไปเลย หอม โอ้ย เหี่ยสาย เหี่ยสาย ดังไฟแล้วละครับ บัดนี้ก็ โอ้ย เอากระทะมาต้มเลยบัดเนี่ย บ่าย 3 กว่าๆ ครับเนี่ย มื้อนี้เป็นวันหยุด ก็เลยเฮ็ดเมนูพิเศษ เอาน้ำใส่ นี่ น้ำฮ้อนแล้วครับ เอาไก่ลงไป นี่ ไก่แม่ไข่เด้เนี่ย พุ้นนะ เบิ่งเด้ ต้มเป็นโตเลยเด้ ใส่เกลือลงไปน้อยๆ ข่า สับข่าใส่ เฮ็ดคือต้มยำหั้นแหล้ว แต่ว่าพิเศษมันอยู่หม่องนี้เนี่ย เนี่ย พิเศษมันเลย ไข่ ทุบๆๆๆ ใบผงชูรส ใบหม่อน ใบผักติ้ว ใบมะกรูด ยอดส้มป่อย พอดีเห็นยอดหนึ่งงามๆ ก็เลยเอามาใส่กัน ต้มโดนๆ จนมันเปื่อยพุ้นเด้อครับเนี่ย เป็นชั่วโมงพุ้นแล้ว ช่วงที่เฮาต้มนี่เดี๋ยว นี่เด้อ อีไปคั่วงาก่อน สำคัญเลยเด้เนี่ย ซั๊วไก่นี่ต้องใส่งา เดี๋ยวอีไปคั่วในบ้าน คั่วงาแล้วละเด้อเนี่ย อย่าคั่วไหม้ คั่วหัวหอม บัดนี้ก็เอามาตำ บัดนี้ โยนบ่ได้เด้อกระทะอันนี้ บัดนี้ก็ตำบัดเนี่ย ตำงา เอา ส่ำนี้ก็พอแล้ว อย่าแหลกหลาย กระดอหลาย บัดนี้ก็เทใส่ถ้วยไว้ อันนี้ก็โยนบ่ได้ เดี๋ยวมันอีแตก ช่วงที่ถ้าไก่เปื่อยนี่ เฮาก็มาเตรียมเครื่องบัดเนี่ย ข่าฝานไว้เป็นแว่น จักสามแว่นพอ ตะไคร้ เฮาก็มาหั่นให้มันเสียงๆ เสียงๆ แบบเนี้ย หัวหอม แปดหัวเนี่ย เคล็ดลับดิ แปดนี่นำโชคนำลาภ อินฟินิตี้ บ่มีที่สิ้นสุด เฮาก็มาหั่นแบบนี้ หัวหอมนี่ให้หั่นเป็นแว่นเป็นแว่นแบบนี้เนี่ย บัดนี้ก็กระเทียมแปดกีบคือกัน กระเทียมนี่เฮาก็ทุบก่อน ทุบ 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 แล้วก็บัดนี้ก็สับ สับให้มันแหลก บัดนี้ก็บักพริกแปดเม็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด บักพริกนี่เพื่อความสวยงาม เฮาก็ผ่า ผ่าเคิ่ง ผ่าเคิ่ง ใส่เอาสีสันซื่อๆ บัดนี้ก็ต้นหอม ต้นหอมนี่เฮาก็หั่นซอยบางๆ แบบนี้เด้อ ซอยบางๆ คือเฮาใส่ลาบใส่ก้อยนะ อันนี้ก็เป็นต้นหอม ต้นหอมก็คือกัน ให้ซอยคือกับเฮาเอาใส่ลาบใส่ก้อยนะ ซอยบางๆ กับความ อันนี้ผักหอมเทศ ไทเมืองเลยว่านะ ทางอีสานเอิ้นผักหอมเป ภาษากลางเอิ้นว่าผักชีฝรั่ง อันนี้ก็เป็นใบมะกรูด จิกเอาแต่ใบมันซะนี่นะ เอาก้านมันข้างกลางนี่ทิ้ง แล้ววันนี้ก็หั่นซอยบางๆ ใส่คือเฮาใส่ลาบใส่ก้อยนะ ส่วนอันนี้คือสะระแหน่ สะระแหน่นี่ก็ตัดบางๆ แหน่ แล้วก็เลี่ยไว้โรยหน้า ผักชีโรยหน้านะ อันนี้เอาไว้โรยหน้า อันนี้ก็เอาไว้ผสมกันไป นี่มะนาว มะนาวเฮาก็ฝานเป็นแว่นไว้ นี่ เตรียมเคียงซั่วเรียบร้อยนะ นี่สำคัญเลยเด้อเนี่ย งาเนี่ย 1 ชั่วโมงผ่านไป ไวปานขี้ตั๋ว เปื่อยแล้วปะเนี่ย เปื่อยก็คือเปื่อยเด้อ เปื่อย คนเมืองเลยว่า บัดนี้เฮาก็เอาไก่ออกไว้ให้มันเย็นก่อน บัดนี้เฮาก็มาจีกให้มันเป็นตอนเป็นตอน ให้มันเย็นก่อน มันฮ้อนอยู่ ส่วนน้ำต้มอันนี้เฮาก็เอาตั้งไว้แบบนี้แล้ว เฮาใส่น้ำบ่หลายดอก อันนี้เฮาก็เอาออกเลยเนี่ย ถุงพวกเนี้ย เอาออก อย่าเอาแต่น้ำมันเอาไว้ปรุงบัดเนี่ย น้ำต้มเฮาใส่บ่หลาย พอแต่ท่วมเยื่อไก่ก็พอ บัดนี้เฮาก็เอาไว้ปรุงใหม่ อันนี้เฮาก็เคี่ยวไปเรื่อยๆ มา ไก่เย็นแล้วบัดเนี่ย มาจีกไก่ โอ้ย ยังบ่ทันเย็นดีแท้ตัวเนี่ย โอ้ย ยังฮ้อนอยู่ เฮาก็อีจีกไก่ออกเป็นตอนเป็นตอน ยังฮ้อนอยู่ท่านผู้ชม โอ้ย อย่าคว่ำเด้อ ถ้าคว่ำแล้วบ่ได้กินเด้เนี่ย โอ้ย ฮ้อน ฮ้อน ยังฮ้อนอยู่ อย่าคว่ำเด้อ โอ้ย ยังฮ้อนอยู่ เฮาก็อีจิกเป็นตอนเป็นตอนนะ ซั๊วะ เขาเอิ้นว่าซั๊วะ จิกออกมาเป็นตอนเป็นตอน พอดีคำ โอ้ย ฮ้อน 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 ฮ้อนจ้ะ ฮ้อนจ้ะ ฮ้อน ฮ้อนอยู่ อย่าคว่ำเด้อ ถ้าคว่ำนี่บ่ไหวเด้เนี่ย ถ้าคว่ำนี่อด ถึกด่าพร้อม <laughs> อันนี้ก็ขาโตมันก็จิกเป็นตอนแบบนี้นะ จิกแบบนี้ ถ้ามันเย็นแล้วมันก็จิกง่ายอยู่ ตอนสุดท้ายแล้วเนี่ย ระวังสุดชีวิต คว่ำบ่ได้ บ้านแตกคักๆ อดกินข้าวแลงพร้อม จิกเป็นตอนเป็นตอนแบบเนี้ย นี่แนวเขาเอิ้นว่าซั๊วะไก่ ไทเมืองเลย จิก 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 เรียบร้อยแล้ว นี่ มา บัดเนี่ยปรุงกันเลย เอาไก่ที่เฮาจิกแล้วเนี่ยลงไปเลยบัดเนี่ย น้ำบ่ต้องฮ้อนหลายก็ได้ ไฟบ่ต้องแฮงก็ได้ เพราะว่ามันสุกเต็มที่แล้ว บัดนี้ขั้นตอนในการปรุง เอาพอแต่น้ำท่วมเนี่ยไก่ ออเจาะเนี่ย เอาส่ำนี้กำลังพอดีเลย บัดนี้ขั้นตอนการปรุง นี่ เคียงทั้งหลายแหล่ที่เฮาเตรียมไว้เนี่ย เอาลงไปเลย ขาดอยู่อย่างเดียวเนี่ย ผักแพว ถ้าได้ผักแพวนี่ โอ้ ครบองค์ประกอบเลย เนี่ย เอาลงไปเลยทั้งเบิดเลย ที่เหลือนี่เอาไว้โรยหน้า ซั๊วะไก่ บัดนี้ก็นี่สำคัญเลยเนี่ย งา ลงไปเลย หอม รสดี อ่องเอาะหนึ่ง ชูรส ออเจาะหนึ่ง น้ำปลาสองจึก หนึ่งจึก สองจึก มักพริกป่นก็เติมเอาเองเด้อ มักเผ็ดหลายก็เติมหลาย มักเผ็ดน้อยก็เติมน้อย ปลาร้าบ่ใส่เด้อ บัดนี้ก็คน บัดเนี้ย โอ้ หอมจัง ขาดผักแพวอย่างเดียว นี่แนวเขาเอิ้นว่า ซั๊วะไก่ ซั๊วะไก่สมุนไพรเมืองเลยเนี่ย บัดนี้ก็บีบบักนาวใส่ บีบบักนาวใส่ สามแว่น นี่ก็ลงไปเบิดเลย สุดท้าย เรียบร้อย โรงเรียนเมืองเลย โอ้ ซิมก่อนเด้อบัดเนี่ย โอ้ แซ่บหอม สุดยอด มา เทบัดเนี่ย มา เทบัดเนี่ย อึบ นี่เด้อ โอ้ย เหี่ยสาย เหี่ยสาย โอ้ ของแท้ ซั๊วไก่ไทยเมืองเลย เป็นสูตรสมุนไพรของเชฟขยะกระทะฮ้างเด้อครับนี่ สุดยอด เมนูมื้อนี้เฮ็ดสุดฝีมือเลย